แม่จะช็อกเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้สาวสวยของเราได้เดินโชว์ตัวเองแล้วขึ้นมาบนเวทีตรงนี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะได้เตรียมรอบความสามารถพิเศษน้องๆเตรียมความสามารถพิเศษมาไหมลูก ไม่ได้เตรียมเลยโชว์อย่างเดียวสวยอย่างเดียวแล้วตัดสินเลยใช่ไหมคะ ฮะตกลงกันเลยนะลูกอ่ะเดี๋ยวให้สาวน้อยหน้ามนคนน่ารักเดินโชว์ตัวไปนู่นแล้วเดินกลับมาอีกรอบหนึ่งเพื่อรับกำลังใจใครมีดอกไม้ใครมีธูปเทียนไม่ต้องนะลูกนะใครมีแต่ดอกไม้และกำลังใจ flashlight ส่องและช่างภาพถ่ายภาพไปมากที่สุดกรรมการจะคอยดูค่ะอ่ะหันหน้าเข้าหากันตรงกลางแล้วหมุนไปตามนางงาม Miss and Mister ของเราเลยค่ะ Music มาเลยค่ะ โชว์เดินไปนู่นแล้วเดินกลับมานะลูกนะ เอาขอดนตรีมันๆเร้าใจกว่านี้เลยได้ไหมคะเอาแบบ dance dance เดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะลูกน้องเสื้อแดงชุดแดงหมายเลขหนึ่งรอสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวไปปรากฏตัวอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เดินไปตรงนี้นะลูกเป็นช่องหนึ่งแล้วโค้งกลับมานะคะโชว์ลีลาอย่างเต็มที่เพื่อให้ท่านผู้ชมคอยถ่ายภาพและให้กำลังใจค่ะ เดี๋ยวรอ music ก่อนค่ะลูกดนตรี อ้าวมาละ เร่งเสียงสักนิดนึงค่ะ เดินต่อกันเลยค่ะลูก สวยน่ารักประทับใจมงจะเป็นของใคร หนีมาแล้วมาแล้ว เดินไป